วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันน้ำหนักพิกัด เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม ระหว่างมุมขาวเทนที่นี่ก็คือ อับดุลลาเยเดโล อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร มาจากประเทศอิตาลีนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ ขอไปนะกับคู่ชกของเขามุมดำก็คือปตทอภิชาติฟาร์ม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่ากัน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรจากประเทศไทยนะครับ วันนี้อิตาลีกับไทยเจอกันนะครับ เปิดตัวมาแล้วนะครับ ปตทอภิชาติฟาร์ม วันนี้ศึกไทยอิตาลีนะครับ เดียโลนี้ชกมา ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบสาม แพ้ สี่เสมอหนึ่งนะครับ จากอิตาลีนะครับ ส่วนปตทนี้ชกมา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งชนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ้ สามสิบ เสมอหนึ่งนะครับ มาดูว่าวันนี้ศึกไทยไฟกรุงโรมใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างไทยกับอิตาลีนะครับ แต่งตัวยังกับอินเดียแดงเลยนะครับ เดียโล แต่มาจากอิตาลีนะครับ อุปกรณ์แต่งตัวมัดผมมัดตามแขนนะครับ เหมือนมาจากเผ่าอินเดียแดงเลยนะครับ อับดุลลาเจเดโลนะครับ ก็ลำมวยกันก่อนนะครับ ตามฉบับแม่ไม้มวยไทย เดียโลก็ลำมวยได้เหมือนกันนะครับ เพราะฝึกฝนมวยไทยมา นานเหมือนกันนะครับ ก็เข้าใจแม่ไม้มวยไทยได้ดีนะครับลำมวยลำมวยได้สวยงามเหมือนกันนะครับ อับดุลลาเจเดโลนะครับ จากอิตาลี แต่แต่งตัวเหมือนมาจากทางแอฟริกาเลยนะครับ โอ้ลำมวยได้สวยงามนะครับเดโลมาดูว่าวันนี้ฝีมือจะเป็นยังไงสถิติดีนะครับชกมา ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบสาม เลยนะครับ แพ้แค่ สี่ ครั้ง ผู้ที่จะให้คำตอบก็คือปตทนะครับ ปตทก็เป็นนักชกที่แพ้มาเป็นเหมือนกัน ประเภทดุดันขาลุยนะครับช่วงหลังๆมานี่ฟอร์มดีนะครับ ปตทชนะมาตลอดนะครับ ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ มาดูว่าเดียโรจะหยุดเขาได้หรือเปล่านะครับเอาแล้วเมื่อเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการนะครับ กรรมการนี้เป็นชาวอิตาลีนะครับ พร้อมแล้วก็มาดูยกที่หนึ่งกันได้เลยนะครับยับไปปตทยับขึ้นเหมือนกันเดโลปตทเตะไปอ้าวดันฟันศอกมาเดโลปตทขยับเข้าไป เดโลก็จะมาโยเตะมาโอ้เตะแล้วเสียหลักไปไม่มีอะไรนะครับปตทมันสองเข้าไปเดโลหมัดขึ้นมาแทงเข้ามาอ้าวปตทก็แทง อ้าวต่างคนต่างแทงเข้าอยู่ออกกรรมการแยกมา ปตทก็อยากเข้าไปเตะไปโอ้จับก็ได้พยายามจะเจียวแต่ไม่ล้มนะครับกรรมการบอกว่าห้ามเจียวขานะครับปตทก็อยากเข้าไปเดี๋ยวเราจะไปจะไปมันสองลำตัวเข้าหน้าไปเอากอดคอแทงเขาเอาปตทก็แทง เอาขวาง หน้าไว้อยู่กรรมการแยกมาปตทจะไปเดี๋ยวเราเตะสวนโอ้ เดี๋ยวโลก็ไม่ยอมเหมือนกันโอ้ยับเข้าหน้าไปมันสองก็ไปแทงเข้าไปเดี๋ยวโลปตทก็แทงขึ้นเหมือนกัน พยายามจะแทงเขาโอ้โดนเบี่ยงล้มลงไปเลย ไม่มีอะไรนะครับเบี่ยงล้มลงไป เดี๋ยวโลก็ยังลุกขึ้นมาสู้ไปมันเขาลำตัวแทงเข้าไปปตทก็แทงขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวโลก็แทงมาเอาสอดมือกันอยู่กรรมการแยกออกมา เดี๋ยวโลก็ไม่ยอมเหมือนกันก็ตอบโต้เรื่อยๆโอ้ศอกเข้าไปเหมือนกันปตทจะไปเดี๋ยวโลมันสองเข้ามาเอาก่อนเดี๋ยวโลแทงเขา พอปตทมัดสองเข้าไป เอาแทงเขาแลกเข่ากันเยอะกรรมการแยกมา เอาลุยกันไหมเดี๋ยวเราจะมาปตทตีไปเดี๋ยวเรามัดสวนมาแทงเข้ามา กรรมการแยกมา โอ้เตะวืดไปเดี๋ยวเราปตทมันสองข้างหน้าเอาก่อนก็เดี๋ยวเราแทงเขา อ่าปตทก็หาจังหวะแทงอยู่อ่อนแทงไม่ได้ เป็นว่าเดโลแทงเขาได้ดีกว่าแล้วตอนนี้เดโลมันสองเข้าไปเดโลของไอ้ปตทของหน้าไว้กดคอลงมาเอากดคอได้แต่ไม่แทงเขากรรมการเขาแยกมา อ้าวเตะไปเตะไปเหมือนกันอ้าวต่างคนต่างเตะจับขาได้ปตทอืม กรรมการแยกมาก่อนนะครับจะเบี่ยงล้ม มันสองคนตัวเดโล อ่ากรรมการแยกมาอีกครั้งหนึ่งโอ้กอดกันดีนะครับปตทที่ไป เดี๋ยวเรามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าอ้าวปตทมัดค่อมเดี๋ยวเราแทงเขา ดันเขาเชือกมาปตทแทงโอ้ดอกนี้ของปตทแทงยัดไส้เข้าไปเลยนะครับปตทมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไป ฟันศอกโอ้ศอกเขาเต็มๆเลย มีแตกแล้วนะครับตอนนี้ปตทแตกแล้วโดนศอกไป เอาศอกวืดไปเดโลเอาพยายามจะเน้นศอกแล้วตอนนี้เดโล จะซ้ำแผลเดิมนะครับกรรมการแยกมา เดี๋ยวเราฟันศอกไปครั้งหนึ่งฟันศอกวืดไปโดนหมัดของปตท ปตทกดคอไว้กดคอไว้เอากดคอเฉยไม่แทงเขากรรมการก็แยกมานะครับ โอ้กดคอแต่ไม่แทงเขาแล้วปตทเดินเข้าไปเอาโดนหมัด แทงเขาไป อ่าหมดยกนะครับ โอ้หมดยกแรกไปปตทมีแตกนะครับ โอ้มวยไทยไม่ค่อยเตะเลยนะครับปตทนี่เดินไปแลกหมัดได้เข่าอย่างเดียวนะครับ มวยไทยไม่ต้องเตะนะครับ ก็กรรมการก็ พักเหมือนกันนักมวยก็ให้น้ำไป มาว่าตอนยกที่สองนะครับลุยเลยปตทเตะไปเดี๋ยวเรามาสองข้างหน้าปตทฟันศอกเดี๋ยวเราหมัดคืนเหมือนกันเอาหมัดจับแรกกันนะหมัดสวนกันเลยบวกกันเลยเอาใครจะแม่นกว่ากันโอ้เตะกันคอเลยเดี๋ยวโลโอ้ปตทเกือบไปนะครับฟันศอกก็ดันเข้าเชือกไป กรรมการแยกมาโอ้ดอกนี้ทำได้สวยเลยเดียโลเตะกันคอเลยปตทมัดคว่ำไปเอาแทงเขาเดี๋ยวโลแทงเขาเอาดันเขาเชือกไปปตทฟันศอกเข้าไป โอ้ปตทนี่ยัง หวงขายังไม่ค่อยเตะเลยนะครับแต่เข้าไปยังหมัดเอาหมัดเข้าไปครั้งหนึ่งโดน โดนไม่เต็มเท่าไหร่นะครับอ๋อก็ได้แทงเขาปตทแทงเขาเดี๋ยวเราก็แทงปตทขยับเข้าไปเดี๋ยวเราเจายังฟันศอกโอ้ฟันศอกปตทกอดคอได้แทงเขายัดเข้ามา เบี่ยงลงมาอ้าวเบี่ยงล้มไม่ใช่ไม่แทงเขานะครับมาลุกขึ้นมาเริ่มลุกช้าแล้วเดี๋ยวโลมองทีมงานอยู่เดี๋ยวโลฟันศอกเข้าไปปตทหมัดเข้าหน้าเดี๋ยวโลหมัดสวนกัน กอดคอได้กอดคอได้ปตทหาจังหวะแทงเขาอยู่อ๋อไม่แทงกรรมการก็แยกมา แยกมาก่อน เดี๋ยวเราทีไว้ปตทหมัดคว่ำไปแทงเขายัดเข้าไป ปตทแทงเขาเข้าไปแทงเขายัดเข้าไปโอ้ เป็นปตทเสียหลักล้มลงไปนะครับ รู้ไหมปตทเดินลุยปตทหมัดยับเข้าไปโอ้ศอกวืดไปเดี๋ยวโล ศอกอีกครั้งหนึ่ง อ่าปตทกอดคอไว้กอดคอไว้แทงเขายัดเข้าไป แทงเขายัดเข้าไปโอ้เขา ดอกนี้เข้าเต็มๆอยู่เหมือนกัน ลุยไหม เดี๋ยวโลที่ไว้ ปตทมันสองข้างหน้าไปเดี๋ยวโลฟันศอกปตทล็อกคอมาแทงเขา อ่าเดี๋ยวโลก็แทงขึ้นเหมือนกันเอาเบี่ยงไปปตทลุยไหมโอ้ศอกกลับมาไม่โดนกดคอไว้ปตทเบี่ยง ล้มลงไปเดี๋ยวโลล้มลงไปครับโอ้หัวออกนอกเชือกไปเลยนะครับโอ้หัวออกนอกเชือกไปเลยดีไม่ตกเวทีนะ ลุกขึ้นมาแล้ว อ้าวลุยกันไหม เดี๋ยวเราที่ไว้ปตทหมัดเข้าไปขวางหน้าไว้เบี่ยงลงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยกรรมการดึงไว้เดี๋ยวตกเวทีนะครับ อืมลุกช้าแล้วลุกช้าแล้วเดี๋ยวโล ปตทเดินเลยเข้ามาเดี๋ยวเรามันสามารถปตทหมัดขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวเราแทงเขาปตทก็แทงเขาเอาเดี๋ยวเราฟันศอกปตทแทงเขาลากมาแทงเขาขึ้นเหมือนกันปตทแทงเขาเข้าไป โอ้เข่าของปตทได้ผลอยู่นะครับเดี๋ยวเรามันสองเข้ามา หมัดมาศอกมาเอาปตทจะกอดคอแทงเขาแทงไม่ได้เอาเวียงล้มลงไปครั้งหนึ่งโอ้ เริ่มปอแปะแล้วเริ่มปอแปะแล้วเดี๋ยวโลปตทหมัดเข้าลำตัวเดี๋ยวโลศอกปตทแทงเขาเข้าไปกดคอมาเดี๋ยวโลก็แทงขึ้นเหมือนกันปตทแทง กดคอมาโอ้ก็จะแทงเขาได้แต่ละดอกนะครับ เน้นกอดอยู่เดี๋ยวเราจะมันปตทหมัดเข้าไปเอาปตทก็ค่อยแทงเขาเข้าไป เอาขวางไว้ขวางไว้กรรมการแยกมา เอาหมดยกที่สองนะครับ อ่าก็เริ่มสูสีกันจริงนะครับ ว่าตอนยกที่สามเลย ลุยกันใหม่เลยอ่า ลุยยกที่สามยกสุดท้าย เดี๋ยวเตะไปหมัดทอหมัดสวนเอาหมัดแลกกันหมัดแลกกันเอาบวกมาปตทแทงเขาแทงเขาเข้าไปเอากรรมการแยกมา รู้สึกว่าโดนเข่าจะอ่อนไปเหมือนกันครับเดียโลโดนเข่าเดี๋ยวเตะมาปตทหมัดสวนเอาปตทหมัดถึงสองไปเดียโลหมัดสวนมาเอา บวกหมัดใส่กัน บวกหมัดแรกหมัดกันเลยเอาก่อนก็มาโอด แทงเขาเข้าไป แทงเขาขึ้นเหมือนกันเอาทำการแยกมา โอ้และเตะนี่นับครั้งได้เลยนะครับ มวยคนนี้เน้นหมัดกับเข่าเป็นหลัก เอาหมัดเข้าไป เดี๋ยวเราก็หมัดสวนเหมือนกันเดี๋ยวเราหมัดสองหมัดปตทหมัดขึ้นเหมือนกันเอาหมัดแลกกัน กอดคอได้ก็ปตทแทงเขาเข้าไป แทงเขาจะเข้าไป กรรมการแยกมาปตทเตะไปเดี๋ยวเราหมัดสวนเหมือนกันเอากดคอได้แทงเขาจะเข้าไป ฟันศอกโอ้ ฟันศอกจังหวะที่กรรมการแยกกรรมการเตือนเลยนะครับ โดนศอกเข้าไปที่ ท้ายทอยนะครับ โอ้ โดนอย่างนี้กรรมการต้องให้พักก่อนนะครับ ศอกเข้าไปที่ท้ายทอยนะในจังหวะที่กรรมการกำลังแยกนะครับ กรรมการเตือนนะครับให้ระวังนะครับ แทงเขาเข้าไปปตทปตทก็ได้ก็ได้แทงเขาเข้าไปเวียงล้มลงไปเลยโอ้ หัวเสียบหมกก็หมกไปนอกเวทีเลยนะครับเดียโล อ้าวเริ่มลุกช้าแล้ว ปตทเลยปตทมันสองข้างหน้าไป ก็แทงเขาไปเอาแทงเขาจะเข้าไป เดี๋ยวโลก็โอ้ปตทมันศอกมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเอา เดี๋ยวโลก็ พยายามแทงเขาขึ้นมาเหมือนกัน เอาต่างคนต่างแทง ทำการแยกมา โอ้จะฟันศอกฟันไม่ถึงเอาทีไปปตทฟันศอกขึ้นเลยเดี๋ยวเราแทงเขามาปตทแทงเขาขึ้นเหมือนกันเอาเวียงมา เดี๋ยวเราแทงเขาปตทก็แทงเอากรรมการแยกมา ปตทเตะไปมันศอกเข้าไปโอ้ล้มไปด้วยกันเลย การแยกมา เริ่มลุกช้าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มป้อแป้แล้ว ปตทอืมเดี๋ยวเราหมัดสวนเหมือนกัน กอดคอได้เอาหาจังหวะแทงเขาขวางหน้าไว้ขวางไว้ไม่แทงกรรมการก็แยกมาโอ้ล้มอีกครั้งหนึ่งแล้วเดียโล เริ่มอ่อนแล้วเริ่มขาอ่อนแล้วนะครับกรรมการเตือนนะครับอย่าขัดขานะครับ ปตทเดินเข้าไปเดโลยับมาปตทเตะไปหมัดไปปตทเตะไปเอาเดโลหมัดสวนมาเหมือนกันเอาปตทศอกกลับเดโลหมัดพูดไปปตท ดันหน้าแทงเขาไปไป เอาปตททำไงเบี่ยงแทงเขาโอ้กดมาแทงเขาเต็มๆเลยนะครับ โอ้ปตทนี่ไม่เตะเลยครับ แทบจะไม่เตะเลยอ๋อหมัดไปเตะไปเยอะนะครับ เอากดคอลงแต่กดคอไว้ไม่แทงเขาก็ไม่ได้เอาหมดยกนะครับโอ้ต่างคนต่างมั่นใจนะครับตอนนี้ต่างคนต่างมั่นใจ ไม่รู้ว่าใครจะทำผลงานเข้าตากรรมการได้มากกว่ากันครับต่างมาดูอีกครั้งว่าโดนยังไงนะครับจังหวะ เดโลหมัดทุบมา โอ้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเหมือนกันปตทก็โดนเหมือนกันนะครับศอกไปปตทเตะไปแล้วหมัดไป กอดคอเนี่ยหันหลังให้นะครับพอหันได้ก็แทงเขาเข้าไปกรรมการเข้าไปแยกปตทฟันศอกเข้าที่ข้างหลังจังหวะที่เขาโอ้ไม่น่าทำเลยนะปตทนะ จังหวะเขาไปแยกไปศอกใส่หลังเขานะครับ โอ้โดนหมัดเต็มเต็มหน้าเลยปตทศอกกลับคืนได้เหมือนกันเอามาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ โอ้เป็นว่าเสมอนะครับผลตัดสินให้เสมอนะครับ ได้เท่ากันเลยนะครับ เสมอนี้ก็ มาว่าต่อกันอีกยกนะครับ ถ้าเสมอนี้ต้องต่อกันอีกยกนะครับ หาผู้ชนะต้องหาผู้ชนะนะครับ กรรมการก็ มาบอกอยู่นะครับ อีกยกหนึ่งนะครับ หาผู้ตัดสินใน ยกที่สี่นะครับ กรรมการบอกพี่เลี้ยงลงไปนะครับ เพราะว่าต่อกันยกสุดท้ายยกที่สี่นะครับหาผู้ชนะ ผลตัดสินเสมอก็ต้องหาผู้ชนะ กรรมการเตรียมความพร้อมเยอะ เตรียมความพร้อมอ้าว กรรมการให้สัญญาณเยอะบอกว่าเอาลุยยกเอาเตะไปมันเข้ามาหมัดมาเอาหมัดแลกกันหมัดบวกกันหมัดบวกกันเอาแทงเขาเพราะนั้นครับโอ้เดี๋ยวโลสอบวุดไปพอทอหมัดคว่ำไปเหมือนกันเอากอดได้เอาเดี๋ยวเราก็แทงเขาพอทอก็แทงเขาเอาเวียงล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ปตทใช้แรงเวียงล้มลงไปหลายหลักครั้งเลยครับแต่ไม่แทงเขาเวียงเฉย กรรมการแยกมาก่อน เดี๋ยวเราที่ไว้ปตท อ่าจะเข้าไปแทงเขาโดนเข่าของโอ้แทงได้เหมือนกันยกแทงได้เหมือนกันอยู่ปตทเอากดคอลงไว้อ้าวกดคอไว้แต่ยังไม่แทงเขานะครับของการแยกมา โอ้ไม่เตะเลยปตทเดินแลกหมัดอย่างเดียว จะกอดคอแทงเขาออกโดนผลักออกมาปตทแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไปกดคอลงมากดคอมากดคอไว้กรรมการดึงไว้นะโอ้กดคอลงนี้น่าจะแทงเขาเต็มๆเลยปตทเดินเข้าไปเดี๋ยวลงมันสองมาเหมือนกันปตทจะกอดคอเอาแทงเขาเข้าไป โอ้แทงได้ดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวโลก็ป้องกันเขาได้ดีเดี๋ยวโลเตะมาปตทมันเข้าไปจับขาได้มันเข้าไป อ่าว่าเราแทงเขายักไปแทงเขายักไปโอ้ได้เขาสองดอกเต็มๆเยอะ เตะเนี่ยไม่เตะแล้วนะครับโอ้มวยไทยไม่เตะเนี่ยเสียของเลยนะครับ กอดคอได้เอาหาจังหวะแทงเขาแทงเขาเข้าไปปตท ทำการแยกมา แยกแยกก่อนโอ้ เอาสักดอกหน่อยสิเตะสักดอกหน่อยเอาแทงเขาเข้าไปว่าเราแทงเขาจังว่าอู้เขาเน้นๆอยู่เหมือนกันนะครับ เอากรรมการเตือนนะครับ เอาก่อนเขาได้โอ้หันหลังให้หันหลังให้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวโลนี่โอ้ป้อแป้เต็มทีนะครับ ก็ได้หันหลังให้เลยนะครับ จะเอาฟาวอีกนะครับ ปตทก็จะเข้าไปเดี๋ยวโลมาด้วยไปเอาปตทก็แทงเขาเข้าไปโอ้หันหลังให้อีกแล้วอ๋อแทงเขาจะเข้าไปปตทกรรมการแยกมา โอ้เดี๋ยวโลนี่ชักจะป้อแป้แล้วนะครับยกนี้ เตะวืดไปโดนหมัดของปตทข้างหน้าเลยโอ้ดักได้งานเหมือนกันปตทดอกนี้ หมัดยักเข้าไปโอ้แทงเขาเข้าไปปตทกดคอมากดคอมาแทงเขายักเข้าไป เอาเดี๋ยวโลล็อกเอวไว้กรรมการก็แยกมา หวานกลางเวที ปตทเดินเข้าไปโดนถีบอยู่อ้าวโอ้เหวี่ยงล้มลงไปเลยเดี๋ยวโลเนี่ยล้มลุกคุกคานเลยนะครับ อ้าวลุกขึ้นมาไหมสู้ไหม เดี๋ยวโลขยับมาเดี๋ยวโลซอกลับมาโอ้โดนเหมือนกันนะครับปตทก็แทงเขาเข้าไปโอ้กดคอได้ที่จะหันหลังให้เลยนะครับเดี๋ยวโลทำให้ปตทไม่ได้แทงเขา เดี๋ยวโลขยับเข้ามาปตทเตะไปโอ้เพิ่งได้เตะครั้งเดียวเต็มๆนี่นะครับ ก็หมดยกนะครับ โอ้นึกว่าจะไม่มีเตะให้เห็นนะครับมวยไทยไม่เตะเนี่ยเสียของไปเลยนะครับ ก็ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ ยกนี้เป็นยกตัดสินนะครับคงไม่มีเสมออีกแล้วนะครับ มาดูอีกครั้งว่าโดนกันยังไงโอ้หมัดเหมือนกันโดนหมัดเหมือนกันต่างคนต่างโดน เอา ปตทแทงเขา แล้วก็เวียงล้มลงไปเดียโลนี่โอ้จับขาได้โดนหมัดปตทก็โดนเหมือนกันนะครับ อ้าวปตทแทงเขาแทงเขาโอ้เดียโลศอกวืดไปกอดคอได้นี่ โอ้มันมีอะไรเลยนะครับหัวมุดออกนอกเชือกไปเลย ก็มาดูว่าใครจะเป็นฝ่าย ได้รับการชูมือได้รับชัยชนะไปนะครับ ก็รอฟังสัญญาณจาก กรรมการข้างล่างก็เป็นว่าปตทอภิชาติฟาร์มจากประเทศไทยชนะคะแนนไปนะครับ โอ้เสร็จแล้วก็ก้มกราบ เป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับ ต่างคนต่าง สู้กันมาสุดท้ายก็เป็นพี่เป็นน้องกัน ขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็ยินดีกับปตทเป็นกำลังใจให้เดียโลนะครับ อับดุลลาเยเดโลนะครับโอ้ก็มาแสดงความยินดีด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ได้รับรางวัลไปนะครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ในวันนี้นะครับ